วันนี้มาแนะนำ วิธีทำขอบกางเกงให้เรียบนะครับ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราเข้าขอบมาแล้วนะครับ หมายความว่าเราเราเย็บ เย็บติดมาแล้วประมาณนี้นะครับ ก็คือ อ่าเราเย็บมาแล้วอย่างนี้ เรายังไม่ได้กดขอบด้านล่างนะครับ เรายังไม่ได้กดขอบด้านล่างเพื่อกดทับนะครับ วิธีการก็คือเราต้องมารีดก่อนนะครับ เนี่ยเราจะมารีดไอ้ส่วนที่เราเข้าขอบนี้นะครับ ให้มันล้มเข้าไปในขอบ แบบนี้นะครับ จะมารีดให้ดู นี่นะครับ คือรีดล้มล้มไปให้เรียบเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้มันเป็นพลาสติก ก็อย่าอย่าโดนเตาเป็นดีที่สุดนะครับ เราต้องระวังนิดนึง นี่นะครับพอเรารีดแล้วเราก็ใช้เหล็กทุบ หรืออะไรก็ได้แข็งๆหนักๆทับนะครับ นี่นะครับปึ๊บอย่างนี้ เสร็จแล้วเรามาดูด้านนอกกัน ด้านนอกก็จะ ก็จะเรียบประมาณนี้เห็นไหมครับ คือถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมช่วงขอบพวกอะไรพวกนี้มันจะเรียบ นะครับ นี่คือวิธีนะครับ คือเรารีดรีดล้มจากด้านใน รีดล้มลงไปอย่างนี้เลย รีดล้มลงไปจากนั้นไอ้ที่เราล้มมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะไปต่อตะขอนะครับ ส่วนพอด้านนอก ด้านนอกพอเราล้มเสร็จแล้ว เราก็ล้มหูได้เลย หมายความว่า เราก็รีดหูให้อยู่ในทรงของเขาเสร็จแล้วเราก็จะย้ำหูได้นะครับ ตามความยาวที่เราต้องการ นี่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนครึ่งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบขอบด้านหลัง หมายถึงว่าเราจะเย็บต่อขอบหลังหรือใส่ซิปนะครับ เราทำแค่ครึ่งเดียวก่อน ครึ่งซ้าย ครึ่งขวา เสร็จแล้วเราก็มารีด รีดนะครับ เพื่อความ เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าตรงนี้มันจะเรียบ เวลาเราเข้าขอบมันก็จะตรงกัน ตรงนี้ ขอบตรงนี้มันจะตรงกัน ขอบด้านหลัง มีส่วนนะครับ มันจะทำให้งานเราสวยมากเลย ทำให้เรางานเราสวยมากขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเวลาลูกค้าใส่แล้ว ขอบเขาก็จะเรียบอย่างนี้ นะครับ ขอบก็จะเรียบแบบนี้เลย อันนี้ข้างขวานะครับ อันนี้ข้างขวาเสร็จแล้วครึ่งหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยลงมาเย็บต่อนะครับ เดี๋ยวดูข้างซ้าย ข้างซ้ายที่เราเย็บ นี่นะครับ ข้างซ้ายที่เราเย็บมาแล้วเหมือนเหมือนเหมือนข้างขวาเมื่อกี้ครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้รีดล้ม ต่อมาเราก็จะมารีดล้มนะครับ รีดล้มไอ้ตรงที่เราเข้าขอบนี่นะครับ ล้มเข้าข้างในอย่างนี้ให้ อย่าให้มี อย่าให้เขาเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ อย่าให้เป็นเป็นเป็นถ้ำนะครับ ต้องเรียบ พอข้างในเรียบปุ๊บ ข้างข้างนอกเราก็จะเรียบตามเห็นไหมครับ นี่คือด้านนอกที่เราจะโชว์ มันก็จะเรียบ นี่นะครับ ตรงนี้เราก็จะรีด รีดเฉพาะตะเข็บที่เราเราเย็บเข้าขอบนะครับ ส่วนอื่นไม่เกี่ยว เรารีดเฉพาะจุดนี้ก่อน งานหน้าร้าน งานหน้าร้านเนี่ยขั้นตอนจะอยู่ที่การรีดด้วยนะครับ ถ้ารีดงานออกมาสวย งานเราก็จะเรียบสวยนะครับ เห็นไหมครับ พอเรียบแล้วมันก็จะ ดูดีขึ้น นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเรียบ เสร็จแล้วเราก็จะกดตรงนี้เลย ใช้ใช้ผ้ารองด้วยนะครับ เพื่อกัน กันผ้าขึ้นเงานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเสร็จแล้วข้างซ้าย เราก็จะไปประกอบกับข้างขวาเมื่อกี้ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามเพื่อเป็นประโยชน์